ครับผมมา พบกันกับคลิปที่สองแล้วกันเนาะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยครับ ตัดออกมาก็จะประมาณนี้ครับ อ่ะท่อนที่ผมขนมาเมื่อกี้นะครับ ต้นกระถิน ฮะประมาณคืบหนึ่งนะครับ นี่ครับไม้สด นะครับ ถ้าเราตัดอย่างนี้มันจะเป็นฐานดีนะครับติดเร็ว นะครับผมแล้วก็ดับเร็วนะครับ ต่อไปผมก็จะเอา ยัดไว้ในถังเลยครับแล้วก็รอประมาณอีกสัก อาทิตย์หนึ่งนะครับแล้วค่อยมาจุดทีเดียว นะครับ เพราะว่าไม้มันมันเป็นไม้สดนะครับต้องรอให้มันแห้งหมาดๆนิดนึง ถึงจะเผาได้นะครับ <coughs> ถ้าไม้สดรับรองยังไงก็ไม่ติด เพราะว่ามันมีความชื้นอยู่นะครับมันมีน้ำอยู่ในเนื้อไม้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมเก็บไม้ใส่ถังแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่ากองนี้จะเต็มสองถังไหม มาดูกัน น่าจะเต็มครับ เหลือด้วยแหละ นี่ครับ เต็มไปแล้วหนึ่งถัง เหลืออีกหนึ่งถังครับ ก็ใส่ลายนอนครับนะฮะ เพราะว่าผมเคยใส่ลายตั้งแล้วมันมันไหม้ไม่ดีอ่ะนะครับการ การไฟการที่ไฟมันลุกจากข้างล่างขึ้นมามันไหม้ไม่ค่อยดีไหม้ไม่ค่อยหมดนะครับ ต้องใส่ลายลายนอนนะครับ ลายนอนจะไหม้หมดดีกว่านะครับ เต็มแล้วครับ นี่ครับเรียงก็ประมาณนี้ครับ เกือบหมดครับเหลือนิดเดียวนิดเดียวเอง นะฮะ เหลือในถังนะครับ กี่กองก็นู่น เหลือไม่กี่ชิ้นครับ โอ้สงสัยจะเที่ยวต่อเที่ยวบ้างนี่ นี่ครับเหลือไม่กี่ชิ้นเอง สิบกว่าชิ้นนะครับ เต็มแล้ว นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับให้ไม้มันแห้ง นะครับ เพราะว่าเขายังมีความชื้นอยู่นะครับนี่ ไม้สดผมตัดมาเมื่อวานก่อน นะครับก็ทิ้งไว้ให้เขาแห้งหมาดๆนะค่อยมาเผากัน นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ มาดูว่า ไม้ใหญ่กับไม้เล็กฐานจะได้ขนาดไหนกัน นะครับ สองทางนี้จะได้กี่ตะอ่ากี่กี่ถุงปุ๋ย นะครับ อันนี้ก็ของเดิมมีอยู่สี่นะครับ มาดูว่าสองถังใหม่นี่จะได้กี่กระสอบ โอเคครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กันนะครับผมขอบคุณที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับคนที่ติดตามใหม่ก็ขอขอบคุณนะครับผม <coughs> เดี๋ยวจะทำคลิป ให้ดูเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ